เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน คุณโยมสวัสดิ์เนี่ย ถ้าพูดทีหนึ่งก็คือรุ่นพี่อาตมา พี่ทุกเรื่องนะ อายุก็น่าจะมากกว่าอาตมา พยายามที่จะถนอมตัวเองว่ายังหนุ่ม ความรู้นี่ก็สูงกว่าอาตมา ตำแหน่งหน้าที่ก็ไปไกลกว่ามา แล้วก็วกกลับมาพบ ในนามของพุทธอาสา ที่จริงท่านอาสาตลอดแล้วล่ะ เพราะตอนที่อยู่ใน เพศภิกษุนี่ท่านปริญญาเก้านะท่าน เดิน นิ่มนิ่มนวลนวลพูดเพราะอยู่อย่างนี้นี่คือปริญญาเก้านะ เป็นทหารก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มาช่วยงานที่วัดปัญญา หลายวันแล้วไม่เจอหน้า ประมาณราว 3-4 เดือนมั้ง นั้นเมื่อไม่เจอเจอปั๊บก็ต้องรับภาระสิ ก็บอกไปขึ้นบน เวทีเลย เพราะท่านพร้อมทุกอย่างเนี่ย นั้นการที่ท่านพร้อมทุกเรื่องวันนี้เหมือนกับว่าท่านเนี่ย มาเป็นตัวแทนพวกเรา ลองสนทนากันเรื่องของ20 ปีวัดปัญญา มาชวนใช้คำพูดได้ง่าย ว่าตาม4 9 9มา20 ปี ก้าวไปไม่มีที่สิ้นสุด ก้าวที่สำคัญที่สุด คือก้าวนี้ นั้นตกลงว่า949ฮะ เชื่อไหมวันนี้พวกนี้เนี่ย มาปฏิบัติธรรมอยู่ตั้ง3 วันไม่จำอ่ะแล้วไปจำมา949นี่แหละ ทีนี้949มาถึงวันนี้มันก้าวที่หนึ่งคือก้าวมา20 ปีย้อนหลังไปดู20 ปีฮะ20 ปีสถานที่ตรงนี้คือท้องนา ที่ตรงนี้ดินถูกย้ายมาจาก2แหล่ง แหล่งคลอง5และแหล่งคลอง6ที่เรียกว่าบึงพระราม9ต้นไม้นี้ย้ายมาจากสารทิศแต่ว่าต้นไม้ที่ย้ายมามากที่สุดคือมาจากจังหวัดกาญ เอามาปลูกเสร็จแล้วดินมันเหนียวนี่ น้ำมันไม่ลง ขุดเสร็จเอาต้นไม้ใส่ พอแดดออกน้ำก็ร้อนร้อนเราก็เห็นว่าโอ้ต้นไม้ทำไมใบมันเหี่ยวใส่น้ำเข้าไปอีก ต้มรากเรียบร้อย <laughs> เน่าจนกระทั่ง เกิดปัญญาท่าน รู้ว่าใบไม้เนี่ยร่วงสองแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยมันร่วง เมื่อถึงฤดูกาล พอถึงฤดูกาลเนี่ยใบมันจะร่วง แต่ร่วงแบบที่สองคือร่วงแบบรากเน่า ไหนใครเป็นชาวสวนรู้ว่าเวลารากเน่าต้นไม้ใบมันตายเนี่ยเป็นยังไง ขอให้เจริญเจริญเถอะ เกิดมาชาตินี้ไม่ต้องรู้อะไรเลยนี่นะ โอ้โหได้ความรู้ ถ้ารากเน่า ใบจะแห้งติดต้น รู้ไว้ ปัญญาเกิดแล้ว รู้ว่าดินเหนียว พอฝนแรงมันจะแตกระแหง พอฝนตกมันละลายความเหนียวของมันมาทำเป็น ที่เก็บน้ำดินแดนตรงนี้เยี่ยมที่สุดคือการทำภาคเกษตรโดยเฉพาะทำนา เยี่ยมมากกว่าจะทำตรงนี้ให้เป็นต้นไม้ได้นะจ๊ะ แค่เอาดินมาตรงนี้นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลย ในที่สุดดินเนี่ยไม่สามารถจะเอาอะไรมาแทนได้เลยนะ ตอนที่มันยังขาดอยู่ประมาณราว2 งานได้ โอ้โหไปตรงนั้นก็ไม่มีดินไปตรงนี้ไม่มีดินไปตรงนู้นไม่มีดิน คิดได้เลยว่าแม้แต่ก้อนเดียวเราไม่มีปัญญาจะทำให้เกิดเป็นดินได้ ดินคือดินนะ ในสุดกว่าจะเต็มพื้นที่ตรงนี้ท่าน เรามานั่งวันนี้ ก็ดูสบายแต่ไม่ค่อยสุขใจใช่ป่ะ เพราะสุขใจของเราต้องให้ทำตรงนี้เป็นตึกตึกแล้วมีแอร์โอ้ยมีความสุขมากแต่เจ้าอาวาสเป็นทุกข์เกือบตาย พวกเรากลับบ้านแต่เจ้าอาวาสต้องจ่ายค่าแอร์ แต่เราก็เลยพบว่าการทำพื้นที่ ให้มีความหมายนี่สำคัญมาก ในสุดเราก็หวังพึ่งพระพุทธเจ้า เอามาวางเกณฑ์ของชีวิตในการเกี่ยวข้องกับ เรื่องการสร้างวัดเนี่ยมีอยู่3ประการ ประการที่หนึ่ง สร้างวัดให้ร่วมสมัยกับเจ้าชายและพระพุทธเจ้า นี่ ที่สร้างที่ท่านเห็นนะ ถ้าอาคารสถานที่สร้างเมื่อไรต้องผ่านคน3กลุ่ม4แถมเรา กลุ่มที่หนึ่งคือนักฝันคือฉันเนี่ยเป็นนักฝัน <laughs> ฝันจริงๆเลย ฝันว่าตรงนี้น่าจะทำอย่างนี้ตรงนี้น่าทำอย่างนี้ตรงนี้น่าทำอย่างนี้ ก็ความฝันนี้ไปให้สถาปนิก สถาปนิกก็ถอดความฝันเรามาทำเป็นรูปลักษณ์ โอ้สถาปนิกยอดจริงๆขอให้เราฝันให้จริงเถอะฝันแล้วเขาจะเอาฝันเราถอดเป็นรูปแบบได้อย่างดีเลยอะท่าน ยอดเยี่ยม พอสถาปนิกเสร็จแล้วก็ต้องไปหาคนที่ทำโครงสร้างให้แข็งแรง วิศวกร วิศวกรนี่เขาจะเก่งเรื่องคำว่าต้องยื่นคานไปเท่าไรเหล็กต้องเติมเท่าไร อัดลงไปในดินเท่าไรถึงจะอยู่ โอ้ฉันเถียงกันกับ ฝ่ายวิศวะ ฉันเก่งนะ อะไรตอกลงไปทำไม ใครจะรู้ว่าใต้ดินอยู่แข็งขนาดไหน ไหนใครรู้บ้างว่าทำยังไง ใครไม่รู้เลยมีแต่อยู่กับอยู่อะ ชาตินี้ เถียงไปที่อาจารย์ครับ เขามีวิธีที่จะลงไปดูใต้ดินว่ามันดินที่ เข็มต้องไปอยู่จริงๆอยู่ตรงไหน ไปยังไงวะ โอ้โห เขามีเหล็กกลมๆเจาะลงไปฮะ เขาเรียก boring test แน่ฉันเริ่มรู้เว้ย ไปยืนดูก็ทำไง พอทำลงไปเท่าไหร่เขาเอาดินนั้นมา จัดลำดับชั้นดินฮะ ถึงดินทรายถือว่านี้เยี่ยมแล้ว ถึงทรายไม่พอไปลงดูอีกดินดานอีก อันนี้เลิศละ นั้นตอกเข็มต้องน้ำหนักอาคารเท่าไหร่ควรตอกลงแค่ไหนเป็นยังไงฉันบอกว่าตอกแค่ไหนมันก็อยู่ เถียงกับคนปัญญาอ่อนนี่เถียงยากนะ ฉันว่ามันตอกไปทำไม แกก็เลยวันนั้นพอดีเขาเอา ขนมอะไร ที่กระดาษอยู่ข้างล่างข้างบนกลมๆฮะ ขนมอะไรอ่ะ ใช้ได้ ช่วยกันบ้างสิ <laughs> ซาลาเปา แกก็เลยเอาไม้จิ้มฟันน่ะ อาจารย์ผมจะทำให้อาจารย์ดู ถ้าไม้จิ้มฟันนี้เนี่ยลงไม่ถึงพื้นนะ เราตอกเข็มจริงอะแต่เวลาสร้างอะไรก็มามันก็ลงทั้งอาคารเลย ทรุดลงไปทรุดลงไปทรุดลงไปที่อาจารย์เห็นทั้งหลายที่มันทรุดๆอ่ะ เฮ้ย เพิ่มปัญญาเราได้นี่ว่ะ ก็ยอดจริงๆเอาเรื่องที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจมาเติมความรู้ให้กับเรา นั้นอาคารสถานที่ทุกอย่าง ตรงไหนเดินตาม สถาปนิกวิศวะ จะได้ทั้งรูปแบบและได้ความมั่นคง กลุ่มที่สามที่ต้องมีอยู่ก็คือกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ พวกนี้พวกผังเมืองพวก ที่ พยายามที่จะให้ธรรมชาติอยู่ร่วมกับมนุษย์เนี่ย ก็เอามา สามกลุ่มไม่ทิ้ง หนึ่งแถมคือผู้นักฝัน เพราะว่าจริงๆคนโบราณเขาบอกปลูกบ้านตามใจผู้ ไม่ได้เรื่องเลย ปลูกบ้านตามใจผู้ อยู่หาคู่ตามใจผู้ <laughs> ฝั่งนี้รู้สึกว่าไปได้ไกลฝั่งนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ นั้นปลูกบ้านก็ตามใจผู้อยู่หาคู่ตามใจผู้นอนกันเด้ ไปหาใครมาเห็นหน้ากูไม่อยากมอง <laughs> ก็เลยชัดเจน อันทุกอาคาร ต้องผ่านสถาปนิกและผ่านวิศวะแล้วก็ต้องให้ฝ่าย อนุรักษ์ธรรมชาติเป็นผู้คอยติดตามและก็มอง ยกตัวอย่างเช่นอาคารเฉลิมพระเกียรติ มารู้ระบบการทำงานของมาเรื่องของการฝึกหัดพัฒนาเด็ก ขึ้นเลยโยมขึ้น4 ชั้น แน่ แต่จริงนั้น4 ชั้นนะ ควายผังเมืองและควายอนุรักษ์ธรรมชาติพูดเพียง 2-3 ประโยคท่าน อาจารย์ต้องการวัดนี้ เป็นเหมือนสนามฟุตบอลหรือต้องการวัดนี้ให้เป็นที่อยู่ของ คนและธรรมชาตินี่ มันใกล้ชิดกัน ถ้าโยมตอบคำไหนฮะ ต้องการทำวัดเป็นสนามฟุตบอลใช่ป่ะ ใครอยากได้บ้างยกมือ ไม่มีอยากแต่บ้านกูไม่เคยปลูกต้นไม้ เราก็อยากได้ธรรมชาติ เขาก็ตีตารางให้ดู จนรู้นะท่าน ที่คนนั่งเนี่ยท่านนั่งเนี่ยคนที่นั่งเนี่ยต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ อะไรอยู่กันมาจนป่านนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ โอ้1 ตารางเมตร นั่นคือที่นั่งของคน ท่านลองวัดดูเนี่ยที่ ตัดมาไม่ถึงนั่นประมาณเรา70 ตารางเมตรอ่ะ70เพราะมีช่องไฟอยู่ตรงนี้ งั้นถ้านั่งเนี่ย1 ตารางเมตร ยืนได้4 คน1 ตารางเมตรอ่ะ อันนี้ เรียกว่าสถาปนิกเขาให้ความรู้เราจนเราเฮ้ย ได้ความรู้ใหม่ๆนะ แกบอกว่าถ้าต้องการให้ที่ตรงนี้ น้ำไม่เน่าต้นไม้ไม่หมด บรรยากาศอยู่กันเป็นที่อยู่ของผู้ประพฤติธรรม อาจารย์ต้องอย่าเอา อาคารหลังนั้นบรรจุคน 2,000 คน เพราะชั้นละ 400-500 2,000 2,000 นั่งข้างบนพอแต่พอลงข้างล่างห้องน้ำน้ำใช้คนละปกติ1 วันเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่ ไม่คิดเนี่ย อะไรสมองไว้ทำอะไรเนี่ย ไม่ยอมคิดเลยจริงๆอ่ะ เขาเฉลี่ยไว้แล้วนะ200 ลิตรนะ ทั้งกินทั้งอาบทั้งซักทั้งอะไรทั้งหมดเลยนี่ แล้วน้ำที่ผ่านการ ใช้ของเราเนี่ยมันจะต้องออกไปสู่ สิ่งแวดล้อมตรงนี้ นั้นหนึ่งน้ำจะเสีย สองต้นไม้ของคน 2,000 คนเนี่ยไม่มีต้นไม้อยู่ จานเจ้าแบบไหน เขาพูดเพียงสองประโยคอาคารจาก4 ชั้นลงวูบเหลือ2 ชั้นนะ ยอดจริงๆเลย นี่คือเรื่องของวิชาการที่ใส่เข้ามาให้เราได้มีโอกาสรู้ในสิ่งที่ต้องรู้ แต่ว่าสถาปนิกเขาเก่งนะฮะ อาคารหลังนั้นนะถ้าดูแล้ว2 ชั้นใช่ป่ะ แต่เข้าไปข้างในกี่ชั้น3 ชั้นฮะ ชั้นบนฉันต้องการให้เป็น เหมือนกับโรงมหรสพทางวิญญาณที่สวนโมก แต่ทำไม่เสร็จมีแต่วิญญาณเดียว แต่ไม่ตายฉันว่าต้องเสร็จวันหนึ่งแน่ๆเลย ใครไม่เสร็จฉันจะเสร็จเองอ่ะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรามี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เหลือจากอาคารเมื่อไรขอให้เป็นต้นไม้หมดเลย ฉะนั้นต้นไม้จึงเข้าไปอยู่กับอาคารนี้ใกล้ชิดแม้บนอาคารก็ยังที่ทำที่ปลูกต้นไม้ไว้ นั่นคือร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า ตรงนี้เลยทำเป็นสัญลักษณ์สำคัญว่าเมื่อใครมาฟังธรรมต้องมาฟังที่หน้า เจดีย์ธรรมิกสถูป แล้วก็อยู่ใต้โคนต้นไม้ที่ท่าน นี่คือทำเรื่องของ อดีตที่ผ่านมา จะเอาทั้งหมดเวลาคงไม่พอหรอกเผื่อท่านสวัสดิ์ท่านจะถามอะไรอีก20 ปีอดีตเราสามารถที่จะพบว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตรงนี้จากทุ่งนาเคยเป็นรวงข้าว กลายมาเป็น ทุ่งที่เราเรียกภาษาพระว่า พระสงฆ์นาอะไรเป็นนาอะไร พระสงฆ์เป็นนาอะไรท่านสวัสดิ์ลองอธิบายตรงนี้หน่อยเถอะ
เป็นเนื้อนาบุญของโลกครับ
หมายความว่าไงท่านลองให้คำ